ในคลิปนี้มีคำพูดที่หยาบคาย เพราะฉะนั้นโปรดใช้จักรยานในการรับชม ขอบคุณนะครับ
Yo say hi หลังจากการที่กูไม่ได้อัดคลิปมานาน เพราะว่ากูทั้งติดเรียนและติดเกม แล้วก็ติดสอบด้วยอีกอย่างนึง นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 8 วัน 8 หรือ 10 วันวะ 11 วันที่ไม่ได้ลงคลิปจากคลิป Stardew Valley ล่าสุด นี่คือซีรีส์ใหม่ อีกแล้ว อีกแล้ว แม่งเอ้ย นี่คือคลิปMinecraft เอาชีวิตรอดกับน้องชายนะครับ กับน้อง Haru นะ หรือไอ้ขี้กันนั่นแหละ ไหนน้องชายแนะนำตัวหน่อยน้อง
โอ้ย ชื่อ Haru มาจากโชยะอากิตากายามะวิโอฮาฟู โคตรเฮสเตเลย
เฮ้ยมันอย่าใช้เอน้องมาเลย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ วันนี้ผมเอามาชีวิตรอดแบบชิลๆนะ ชิลๆแบบชิลจนถ้าว่าตายกูหัวร้อนกูปิดคลิปเลย
ไอ้เหี้ยแม่งเออ
นี่ไงพวกเราเห็นครูมีนะไอ้เหี้ยแม่ง เกมกากเกินไอ้เหี้ย มาลงเหมืองกันเลย ลงเหมืองแบบเล็กๆ เราจะไม่รีบลง หา
แกะ ตีแกะก่อน
ไม่ทำดาบวะ
ฮะ
ไม่ทำดาบ
ไอ้พี่ผมระดับผมแล้วไม่ต้องพึ่งดาบกูมือล้วนๆไม่มีอะไรผสม
ไม่เพื่อเองเป็นเกย์ผสมเลย <laughs> เอียเลือกเรียนมุกเกย์ได้แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เยอะอะ ตรงเหมืองละอย่างแรกที่เราต้องมีก็คือทอสจำไว้
อุ้ยล่วงตกใจหมด ในการพี่มีทอดละ แต่สิ่งที่เราควรมีไว้คือกระจก
เราไปทำอะไรวะพี่
เอาไปทำเป็นของเป็นท็อตถือมือขวา
กระจกทรายก็มีนี่แถวเนี้ยนู่นน่ะ
ก็ใช่ไง พี่กำลังขึ้นไป เพราะว่าพี่มีนี่และนู่นครบละ มีท็อตมีไม้มีอะไรครบแล้ว เหลือเวลาไปหาที่อยู่กันแล้ว ตอนนี้สิ่งที่เราควรหาไว้กันที่อยู่แบบเล็กๆกระต๊อบเล็กๆของเรา เป็น My Sweet Home ของเราสองเว้ย เอาง่ายเหี้ย
เอาจริงก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะจะได้ไม่ต้องเดินไปไหนไกล
ไม่เอาเว้ยเข้าใจไหมพี่ไม่ชอบป่า พี่ไม่ชอบป่า พี่ไม่ชอบซาวาน่า พี่ชอบป่าไทก้าไม่ก็เป็นโอ๊กอะ ไม่งั้นถ้าดีๆหน่อยก็เจอเพียวไปเลย
โอ้คืนนี้
เจอเพียวการ์เด้นไปเลย
เดี๋ยวผมหาปกติให้แล้วกัน
โอ้ กันเห็นนี่ไหม Badland
โอ้ทำไมอ่ะจะไปเหรอ
ไม่ไปไปทำไมวะไม่มีอะไรให้อยู่เลย
เอาเผื่อไปเจอโอเอซิสไง
เอาแล้วนะทุกคนนะเรานี้เราจะตัดภาพไปตอนหาเจอไบโอมที่เราต้องการนะไม่งั้นก็ถ้าไม่เจอก็จะตั้งกระต๊อบอยู่แล้ว เรียบร้อย โอ้ยกระตก เอาละทุกคนนะเรากลับมาแล้วนะว่าตอนนี้พวกผมอะเจอที่อยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นที่อยู่แบบเล็กๆเจาะลิ้นเจาะดุอยู่แบบเป็นรูไปก่อน อยู่ในดินนี่ครับ โอ้ยกระตุก รับไม่ได้แม่งเกมกระตุกอยู่ก็กระตุก โอ้ยใครเข้ามา ใครกันว่า
ใครอะ เฮ้ยใจเย็น
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก
โอ้ย
รู้สึกแหลกสุดๆ
เอาฟังมาดิ ข้างนี้มันได้ยินแค่ข้างเดียว
เออ
เราอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมันวุ่นวายแบบนั้นนะ
รู้สึก วุ่นวาย
อุ้ยเหี้ย
ชีเอลทำอะไร
เอาได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินดิ
เออขโมยโทรศัพท์
สกาย
จากไหนมา
โอ้ยรู้สึกแหลก อันนี้
โอ้ยฉันไปไม่รู้เรื่องเลย
อีขวา
ช่างฟังไม่รู้เรื่องจริงกัน
ฉันฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย
แย่ว่ะ แย่
โอ้ยรู้สึก
แย่โว้ย
ไม่ครับ
แต่โทษทีนะเซิร์ฟมันหน่วง
แย่แย่แย่
เซิร์ฟหน่วงเครื่องกระจอก
Yes sir
สถานการณ์ที่ไม่คาดคิด
แย่ เดี๋ยวกลับจากโรงเรียนเดี๋ยวเข้ามาใหม่ไปละ
โอ้ยกลับก็นู่นละตอนเย็นเยี่ยวเอ้ยป่านั้นนั่งตัดคลิปอยู่ไม่น่าจะได้นั่งอัดต่อหรอก
แล้วยังเลย
อะไรก็กลับบ่าย 3
ไม่ตอนนี้ป้าอ่าน
ว่า
Minecraft อยู่เชียวโอ้ยไอ้กันอย่าตี กูจะตายแล้ว
โอเคหนูไม่เปิด ก็ได้
เออว่ะกันเราไม่ได้ปักไฟข้างบนเลยนะเว้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
เราติดตามมาตลอดอะเราเลยไม่รู้อะ
เออเราลืมเราลืม โอ้ยแหลก ไม่แล้วอยากรู้ว่าตอนนี้เช้าหรือยัง
เปิดดูนี่เนี่ยด้านบนหัวเนี่ยตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย จนจำรู้ไม่ได้แล้วอะตรงนี้หรือเปล่าวะ
เช้ายังอ่ะไม่รู้ เออ ยังไม่เช้า
ยัง
ยังไม่เช้ายังไม่เช้า
ได้
<laughs> สถานการณ์ที่แม่กากิจเอาลูกสาวมันดูมานะลูกสาวเข้ามานะไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก อ่ะ ข้าง นี่
ผมว่าเราต้องไปบวกกับคนด้านบนไรเฮีย
ทำไมวะ
แม่งหลอดอาหารกูไม่มีแล้ว
หลอดอาหารกูเต็มโหลเลยน้องมีไก่อยู่อันนึงกินไหม
เฮ้ยเอามา
เออ
ไก่สด
<coughs> หนมนะหนมนะ
เฮ้ย ไม่เดินที่กำแพงเลย
เอาของเก็บก่อน ถ้ามันกิน
หรือว่าเราจะทำเป็นบันไดไปดีวะ
เอ้ยพี่มีเนื้อหมูพี่มีเนื้อไก่เนอะเอ้ยเนื้อแกะนี่หว่า เอ็งมีขนแกะสักอันวะเอ็งมีขนแกะสักอันวะ
เนื้อแกะผม
มีไหมมีไหม กัน
มีเนื้อแกะติดสองอันฮะ
มีขนแกะสักอันไหม
ขนแกะผมไม่มีเอ้ยผมมี
เอามาพี่จะเปลี่ยนพี่จะสามารถพี่จะปรับให้นอนหนึ่งคนได้เว้ย เออ
เดี๋ยว โยนให้แบบ
โอ้ยกระตุกกระตุก เออเอามาเอามาเอามาเออ
ไปพี่มันได้เข้าตัวผมอะ
เดี๋ยว
พี่ทำไมพี่หยิบอะ
กูหยิบยังไงอ่ะ
เนี่ย โยนให้แล้วเนี่ย
อ่ะโยนมาอีกทีนึง เอ้าไอ้เหี้ยทำไมมันไม่เข้าตัวกูวะเอาใส่กล่องเอาใส่กล่อง เออจบ แค่นี้จบแล้ว นี่
อะไรก็ไม่รู้
เออมา ปั๊บปั๊บปั๊บ
จะคุยแบบไหนอะพี่
อ้าว นอนยังวะโอเคนอนละ อ่ะเช้าละ กันเช้าแล้วกันไปอยู่ข้างบนนะ
ไม่ประเด็นคือผมจะถามว่าพี่จะขุดแบบไหนลงมา
เออเราจะย้ายเราจะเปลี่ยนที่เราจะเปลี่ยนที่อยู่แล้วแม่งตรงนี้แม่งขุดไปไม่เจอเหี้ยอะไรเลย ไปกันเราย้ายที่อยู่กัน
บ้านรับไง
ไม่มันขุดลงไปไม่เจออะไรเลยเว้ยเจอแต่น้ำอ่ะ
เจอแต่น้ำเลย
เออจริงพี่พูดจริงนะเนี่ยเจอแต่น้ำเลยลงไปข้างล่าง กันช่วยขุด เตาเผาให้หน่อยดิ
ไม่ทันแล้วพี่ creeper ด้านบน
กัน เอองั้นช่างแม่งแล้วกันปล่อยทิ้งไว้แม่งอย่างงี้แหละ เผื่อในอนาคตเราจะอาจจะกลับมา
เฮ้ยพี่ creeper.
อุ้ยตกใจหมดเลย เฮ้ยเดินถอยไปเดินถอยไป เรียบร้อย
ไอ้นี่มันชี้ Heart Attack โคตรดีวะ
นะอะไรเชียร์ฮะ ไม่ตอนนี้ไม่อยากเป็นผู้ใช้สแตนเว้ย
เวลาจะเป็นผู้ใช้สแปรไรเวน
เออแป๊บไอ้การมึงควรใช้ค้อนไอ้มึงควรใช้ขวานไม่ใช่ค้อนเพื่อนไอ้น้องไม่ใช่เพื่อนกูไอ้เหี้ยน้องไอ้สัส หลอนละกูหลอนละ
อ๋อ sorry sorry เรื่องไปใช้ร่วมกัน
ไม่ใช้ร่วมกันมาคนละอย่างกันน้อง
อ๋อ
เดี๋ยวจะหาสร้างอะไรนอกรอบแบบพวกสร้างบ้านนะทุกคนนะเราจะสร้างแบบเป็นกระต๊อบโง่ๆไว้ก่อนนะเราจะอยู่แบบโง่ๆไปก่อน วันนี้
ไม่ทำไมไอ้มอดนี้มันไม่สลายเองวะ
ใบไม้นะ
Yes sir.
ปล่อยไปเดี๋ยวมันก็โตเดี๋ยวมันก็หลุดเองอะไรน้องเอ้ย แต่เนี้ยพี่ว่าเราถางตัวนี้ออกเลยกันนะเราจะอยู่ตรงนี้แหละ โอเคปะ
ถางออกเลยก็ได้พี่แต่ผมช่วยถางรอบ
เดี๋ยว เก็บไม้ด้วยนะพี่จะถางป่าละพี่จะถางป่าไม่เอาไม่ต้องกว้างมากเอาพอยังมีป่าอยู่
ๆพี่เราขังพ่อค้าไว้ไหมเผื่อเราจะได้ซื้ออะไรดี
ไม่เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวมันก็หายไปแล้ว Wandering Trader เนี่ยแม่งแป๊บก็หายแล้ว โอเคเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะมันขายอะไร เอ้ยจะไปไหนหนุ่มน้อย นมนะนมนะไหนดูสิขายอะไรเอ่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะน้อง
ๆได้ป่ะพี่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะน้องไม่มี
ไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยอันนี้ค้อน ขวานไป เดี๋ยวดิตัดหมดไหมต้นใหญ่นี่ก็ใช้ได้เอ้าคุ้มค่าอะไรอย่างงี้ คิดถูกแล้วที่ลงมดนี้ไว้ <laughs> คุ้มแล้วคุ้มแล้ว อ่ะเอาแค่นี้ละกันเพราะว่าเราตัดเยอะละที่จะตัดแค่รอบๆอ่ะมันจะไม่ต้องใหญ่มาก
เหลือแค่รอแค่ต้นไม้มันหายไปแค่นั้นเอง
อย่ารอให้ต้นไม้หายไป
เหมือนกับการที่เขาเข้ามาแล้วหายไปไงพี่
โอ้ยเหี้ยเจ็บจี๊ดไอ้น้อง อันนี้พูดใส่กูหรือพูดใส่ตัวเองวะ
พูดใส่ตัวเอง
<laughs> กูไม่ได้โดนตัวเองนะกูโดนทั้งคู่เหี้ย จะสร้างจะอยู่กับพี่หรือจะสร้างเองพี่ถามก่อน
อยู่พี่เลย
ได้
อยู่พี่อะไรก็ได้
คืนนี้เองโดนพี่หนุ่มน้าเนี่ยหยอกเล่นหยอกเล่น
โอ้ย กูสร้างเตียงแยกเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเองนอนกับพี่ก็ได้เว้ยนอนกอดพี่เอาเย้มีเตียงเดียว
รอรถผม รอรถผมนอนทับนะพี่
ไม่เป็นไรเว้ยพี่เดี๋ยวเองอาจจะไปโดนเองพี่อาจจะไม่โดนเองทับแต่เองจะอาจจะโดนพี่ทับก็ได้
เอ้ย
เดี๋ยวคนดูก็บอกพวกกูกี เดี๋ยวคนดูก็บอกเนี่ยแล้วพี่แล้วอาร์มอ่ะแล้วพี่อาร์มอ่ะครับแล้วพี่อาร์มอ่ะครับ น้อยอาร์มตัวสำรองครับไอการเป็นที่หนึ่งอะอยากเล่นอย่างไอ้น้องเนี่ยน้องนะน้องชายทั้งสองคนผมไม่ทำน้องชายหรอก น้องชายสุดน่ารักของผมผมไม่ทำอะไรน้องหรือ เฮ้ยกระตุกจังวะ
ไอ้เชฟไม่ได้ไม่ได้ขี่มา
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำกูจะทำทำไมวะกูไม่ใช่เกย์
เดี๋ยวผมปลูกต้นไม้ตามริมตลิ่งแล้วกัน
อ่ะปลูกโลดปลูกโลดเดี๋ยว มาเราจะเริ่มทำบ้านกันเลยนะครับ อุ้ย เพิ่งรู้ว่ามีไม้โอ๊กตั้ง55
ไป
55 แท่55บล็อกเลยนะ โอ้ยกระตุก โอ้ยกระตุกโอ้ยกูกระตุก
ตอนนั้นเดี๋ยวผมจะไปหาอย่างอื่นรอแล้วกัน อย่างเช่น แกะ
หาแกะเพิ่มเลยมาหาแกะเพิ่ม ติดใบไม้
ฉันอยากฆ่าแมงมุมฉันจะได้มาตกปลา
การพี่มีมายากลให้ดูมานี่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 
อะไรวะพี่อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
มาพี่มาพี่โอ้ยมัน ไอ้เหี้ยของมัน drop เยอะแล้วก็แหลกขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ย
ไหน นี่คนแกะพูดถึงคนแกะกูเห็นเลย
เห็นคน
ผมว่าผมไปหาแกะ
ติ๊กเกอร์
น้อย เมื่อกี้เจอแกะแล้วผมก็หลุดอ่ะ
น่าสงสารน่าสงสารจริงๆเลย นะเราได้บนมิวแล้วนะทุกคนนะตอนนี้ก็พยายามทำให้น้องกันของเรานั้นได้เติบโตนะ ในการไล่มันไปลงเหมืองคนเดียวนะ ปล่อยเด็กเติบโตยังไงก็การไล่เด็กไปลงเหมืองคนเดียววะเนี่ย
ไม่รู้แต่ตอนนี้ข้าน้อยขอไปหาแกะก่อน
เชิญตามสบายเลยน้องรัก
ผมจะไปหาแกะจะไปจี้ดากมัน
ใจเย็นใจเย็น นี่อย่าลืมว่าพี่เปิดคลิปอยู่ไอ้น้องถ้าจะพูดอะไรก็ระวังระวังหน่อยระวังนะ trident ไข่วะเอ้ยเอ้ยได้ trident ฟรี
เอาดี
เออ
จะได้ trident ตีแบบ
เอ็งมา
infinity อยู่ละ
เอ็งเอามาหาพี่ดิ
ก็เดี๋ยวมาดูขอหาแกะมาเลย แล้วแกะมันอยู่ไกลด้วยประเด็น อยู่ตรงที่เราเกิดนู่นแหละ ก็ตายอีกแน่นอนลุกอยู่แม่งนะ
อุ้ย copper ได้ copper มาไว้ทุกคน เฮ้ยเจอแกะละ แกมาอยู่หลังบ้านเราเองนะเว้ย
พี่ ผม ฮะ
<coughs> มีแกะอยู่หลังบ้านเรานะเว้ย
เออทีพีผมไปดิไปหนึ่ง
ทีวีอีกแล้วเออขยันวิ่งยังวะ
ผมไกลเกินแล้วตอนนี้ผมมาไกลเกินแล้วเออ ไหนอ่ะ
เนี่ยตายมาแล้วเนี่ย
อ่ะ
เอามาเพิ่มเดี๋ยวคราฟให้เอ้ยเอาไปคราฟเองดีกว่าไป
โอเค ขาดอีกหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยววิ่งหาแถวบ้านเราก็เจอเว้ยเพราะว่าแกะแถวบ้านเรามันเกิดไวอยู่แล้ว กันเออนี่
ได้ได้
กัน
อ่าว่า
ชายเดนฟรีนู่นไงแกะ ชายเดนฟรี
ไหนวะ
ชายเดนฟรี เนี่ยกันชายเดนฟรีชายเดนฟรีชายเดนฟรี
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ตีซอมบี้แล้วมัน drop เหรอ
เปล่าเห็นแถวบ้าน
อ๋อไทเดนผมเองครับพี่ เอา
ไม่คืนไม่คืนไม่คืนปลาหายไปแล้ว
พี่
ปลาไปไหนแล้วไม่รู้แม่งปลาไปกะระยะเพื่อหวังผลไปไหนไม่รู้
ลงน้ำไปแล้วพี่ไทเดนมึงลงน้ำไปแล้วพี่ใจเย็น จมดิ่งมันจมดิ่งไปพระสุธาแล้ว
ไม่รู้ดิ ไม่รู้ถ้ามันหายก็ปล่อยหายไปไม่สนอยู่แล้วไทเดนมันหาง่ายอยู่แล้ว ทำฟาร์มอย่างเดียว
ไม่ใต้บ้านเราก็มีถ้ำปะ
มีแต่บ้านเรามีถ้ำอยู่ แต่ส่วนใหญ่บ้านเรามันอยู่ในถ้ำน้ำเลย
นี่ไงแกะ
<laughs> ตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้เติมหลังคาเลยน้อง
ผมไป เอ๊ะ
<coughs> เดี๋ยวพี่สร้างบ้านเสร็จเมื่อไหร่แต่ต้องรอเองเอาหลังคามาให้อะนะ
อ๋อหลังคาก็อยู่ในนี่ไงในกล่องไง
ทำแล้วเหรอ
เจ็ดเด้อ
อะไรอะแค่4บล็อกเอง
เฮ้ยเดี๋ยวขอนอนก่อนจะได้ save
พี่ต้องการ2 stack ไอ้น้องเพราะบ้านเราค่อนข้างจะใหญ่
งั้นเดี๋ยวผมขออะไรสักอย่างไปกินด้านล่าง
เนี่ยแอปเปิลในกล่องไปวะเอ๊ะในกล่องก็มีแอปเปิลนะเว้ย
เกือบลืมทอสไหนทอสอะพี่ทอสอยู่ด้านล่าง
ทอดอยู่ในกล่องข้างล่างกล่องข้างล่างไม่ใช่กล่องข้างบน
นี่จะขอจัดการพวกของก่อน
เนาะพี่ว่าจะต้องพี่ว่าจะได้เวลาตัดไม้เพิ่มแล้วว่ะ ไม้จะไม่พอ
เพราะว่าผมอยู่ด้านล่างผมไปอยู่ด้านบน
ไม่รู้ พี่จะเสร็จแล้วเนี่ยพี่จะว่าสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ย ไม่ดิพี่สร้างอ่ะพี่สร้างฐานนะเสร็จแล้วหรือหลังคา
จริง เฮ้ยไปยังวะ
ฮะ
งานรีบเหรอ
รีบอะรีบงานรีบ ถ้าให้สวยอ่ะเดี๋ยว รอฟาร์มของไว้ก่อนเดี๋ยวฟาร์มของไว้สร้างบ้าน นอกรอบนอกรอบนอกรอบ นอกรอบแต่ว่าน่าจะเล่นกันต่อในเองกับพี่ก็น่าจะต้องเล่นกันต่ออีกยาวๆเลย
ชิวๆยาวๆเลยพี่
ชิวๆยาวเลย
เดี๋ยวผมขุดไปทางนี้ดีกว่า ไม่ให้ตรงเกินมีเลี้ยวบ้างสักบ้าง
หมดละไอ้ไม้กูหมดแล้วไอ้เอ้ย
ด้วยนะปลูกด้วยนะ
ไม้โอ๊กไม่มีชีพหายต้องตัดเพิ่ม
ปลูกด้วยปลูกด้วยตัดแล้วปลูกด้วย
ปลูกอยู่แล้วตบไก่ ตรงไม้ที่เองปลูกเนี่ยเองจริงๆไม่ควรปลูกนะเว้ยมัน ขวางทางหน้าบ้าน ถ้าจะปลูกก็ปลูกไม่กี่ต้นเองขวางทางบ้านหน้าบ้านเราอ่ะรู้ป่ะ
Sorry ไม่รู้แค่เจตนา
เฮ้ยเด็กนี่ ก็จริงก็ไม่ต้องการเยอะหรอกเอาแค่นี้แหละ14บล็อกก็พอละ เรียบร้อย เหลือแค่ปิดหลังคาเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ไปครับบั๊กอีกแล้ว
แต่ละคนพี่
ไม่มีอ่ะเมื่อกี้แค่ minecraft มันบั๊กเฉย ตอนนี้พี่เหลือแค่ปิดหลังคาให้ครบแล้วก็เหลือแค่ทำ ปิดหลังคาเป็นรูปสี่เหลี่ยมไปก่อนหลังจากนั้นก็ปิดเป็นบ้านแบบดีๆ
อย่าสงสัยต้องทำ EP 2แล้วพี่ EP แรกว่าน่าจะได้แค่นี้แหละไอ้ ต้องมี2-3 EP
เฮ้ยวันนี้เอาแค่สัก EP หนึ่งก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวกูว่ากูตัดเสร็จกูว่าเดี๋ยวกูจะตัดเสร็จกูจะมาเล่นต่อไง เดี๋ยวพื้นที่ไม่พอน้อง ไม่งั้นอาจจะได้ลบทรัพยากร RV อีกรอบหนึ่งก็ได้
โอ้ยอย่าเลยเราได้เห็นได้หมดเนี้ย
ไอ้ไม้กูไม่พออีกอะ กูจะถางป่าอย่างนี้แล้วนะถ้าว่าไม้กูไม่พออีกเนี่ย ผมเจอไก่กำลังไล่เอ้ยผมเจอแมวกำลังไล่ไก่ครับ นอนอ้าวนอนไม่ได้รอ สแปมนอนฮะสแปมนอน เราจะปล่อยไอ้การไปลงเหมืองนะครับเราจะทิ้งมันไว้ตรงนั้นนะเราจะต้องลงเหมืองไปกับมันนะทีหลังนะแต่ว่าในอนาคตตอนนี้ยังครับ มิสเตอร์บี
รู้ว่าตอนนี้ผมเจอแต่อะไรสีเขียว
อะไร clay นะ
เออ
เฮ้ยเอา clay ด้วยพี่อาจจะลง mod อาหารมาในอนาคต ถ้าถามว่าทำพี่จะลงทำไมพี่ไม่อยากกินของเดิมๆอ่ะมันน่าเบื่อ เดี๋ยวก็จะลงไม่เยอะเพราะว่าถ้าลงเยอะแม่งแหลกมากเพราะเคยลงมาแล้วรอบหนึ่ง น่าจะลงสัก1 ถึง 2ตัวไม่ได้ลงเยอะขนาดนั้นน่าจะไม่ได้ลงแบบมันมีถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะประมาณ 5-6 ตัวได้ ถ้าทุกคนถามว่าเป็น mod Minecraft อาหารอะไรก็คือ mod Minecraft Minecraft เจไลนะครับ ลง mod ไปรีวิวไปแล้วนะเราไปดูได้นะไปดูได้นะรีวิวไปแล้ว รีวิวแบบไม่รีวิวครั้งแรกนะรีวิวครั้งแรกอาจจะเก้อๆกังๆนิดนึง
แก๊สแตกแล้วพี่
อะไรวะ
แก๊สจะแตก
เฮ้ยไอ้นั่นจะแตกเหรอ โลมาจะเสร็จแล้วเหรอ
โอ้โหใช่แก๊ส
โอเคโอเค ไอพี่แอ๊กไหนพี่แอ๊กธรรมดาหรือค้อนนะ
พี่แก๊สธรรมดา
โอเคขึ้นมาทำเลย พี่ไม่ให้พี่กินละ เหมือนกินแอปเปิล โอเคเรียบร้อยแล้วได้ไม้มา52ล้อก็เยอะอยู่26โอ้ยนั่นแหละเรียบร้อย64พออย่างนี้ก็พอ ถ้าไม่พอหัวร้อนนะ
ผมไม่มีถ่านแล้วผมเผาไม่ได้ What the fuck เดี๋ยวเอาไม้ก่อน ไม่มีไม้แปรไม่แปรรูปแบบว่าเนี่ย
มานี่มาเอาพี่มา เอาไป
ไม่ ไอ้อันนี้มันแปรรูปแล้ว
เอามีไม้ไม่มึงจะเอาไม้ไหนไม่แปรรูปเหรอ
ครับ Yes sir เอาไป
เอาไปเถอะเอาไปเลยเอาไปเลยไม่ต้อง ตัวอันหน้าละ ไม่ได้ใช้อยู่แล้วตอนนี้ก็มีเยอะแล้ว
เป็นไม้ซ้ำพอดีพี่ผมต้องการไม้ที่แตกต่างชนิดกัน
เอาไปทำไม ทำไมเรียบร้อยแล้วเราได้หลังคาแล้วเราเหลือทำไอ้เฟอร์แนนซ์ ไอ้คนข้างล่างคือยังไม่ได้ทำไปไม่ยังทำอะไรไม่เสร็จเลยแต่คนข้างบนนี่คือบ้านจะเสร็จแล้วอะ
ด้านล่างกำลังนั่งชิว
ทำเฟอร์แนนซ์มาสัก4อันแล้วกันว่าต้องใช้เยอะแน่นอน เรียบร้อย ส่วนตรงนี้เอา trapdoor มา สัก2อันแล้วก็ ยังไงดีวะ เอานี่มา cauldron มาสัก2อันแล้วก็ เดี๋ยวแปะ ก็ แปะ นี่ก็มาแปะตรงนี้แทนปุ๊บ แล้วก็มาแปะตรงนี้ เก็บไปแล้วก็ตรงนี้ก็ ตรงนี้เหลือสุดท้ายไปวางไหนดีไม่รู้งั้นก็เก็บ
เนี่ยนะคุณลุงครับ
ใช่ไหม
What the fuck
นับหน้าต่างก่อนหน้าต่างเยอะ1 2 3 3 6 2 4 6เอ้ยเดี๋ยวนะ2 4 10 12 14 16 18 20 22 24 26
ไป
ฮัลโหลค่าน้ำเอ้ยไม่ได้ดิลองไม่ได้เดี๋ยวแม่งติดลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์กินนะ <laughs> เราเลย
ลิขสิทธิ์กินเดี๋ยวช่องก็ไปเปิดเผยอีก ไม่ถ้าลิขสิทธิ์กินหัวก็เนี่ยแหละช่องมันจะโดนปิดการมองเห็นเว้ย ปัญหาเลย แล้วเพลงบางทีมันถูกแบนในบางที่เว้ยเพราะฉะนั้นถ้าว่า คุณต้องการ เอามาเลย12อันเนี่ย16อันดิ ไม่เป็นไรหรอกทุกคนทำได้ทุกคนผมเชื่อว่ามันเผาได้ ชิบหายละ นี่เผาไปอีก12อัน เอาไปเลยทุกคนแม่งบอก <laughs> ทำไมพี่ไม่แปรรูปก่อนทำอ่ะมันจะได้แบบเผาได้เยอะกว่า ขี้เกียจกดแปรรูป ทำไมโทรศัพท์อยู่ๆเดี๋ยวถ้าทุกคนเห็นว่ามันตีเองนี่มันโทรศัพท์กดเองนะ เอาละตัดภาพตอน เผาเสร็จละ เอาแล้วนะครับมาเผาเสร็จแล้วนะเราเผาไอ้กระจกละเราแปะเลย โอ้ยกระจกไม่มีขอบอะสวยสุดละ เจอทุกคนมันครบผมนับถูกผมไม่ได้นับ7เนี่ยเห็นไหมครบ เชื่อผมเนี่ยเห็นไหมมันครบเนี่ย7อันเนี่ย ครบละเรียบร้อยบ้านเสร็จละ <laughs> สิ่งที่เราเหลืออย่างเดียวคือหลังคานะหลังคาเท่านั้น เอาจริงอะจะแปะหลังคาเลยก็ได้นั่นแหละแต่ว่ามันจะแบบมันจะไม่สวยอะเพราะว่า เนี่ยมันปิดแหละมันปิดแต่ว่าข้างบนเราจะรู้ไงว่าข้างบนเป็นหลังคาแบบไหนมันจะเป็น สีแบบไหนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเสร็จก็ต้องมาล้างไอ้มาเอาออกอยู่ดี ยังมันไม่ครบด้วยตรงเนี้ยไม้บ้านเราไม่ครบ
พี่
ว่า
มีข่าวดีครับ
คดีอะไร
เจอเหล็กแล้ว
ข่าวร้ายคือ
มันลึกมากอ่ะ นั่นแหละคือเขา
แม่ชิบหาย
เฮ้ยพี่ เหล็กเป็นอันนี้เลยเหล็กเป็นก้อนเลย
จะเป็นก้อนแบบก้อนออนะก้อนออไอ้ก้อนรอมรอ แม่ง
ก้อนแบบเป็นก้อนเลยดิ
แบบเป็นก้อนเหล็กแบบก้อนที่มันเป็นก้อนเหล็กแบบดิบอะนะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะมีเยอะด้วยลงมาเลย
มันเป็น ไม่เองขุดไปเลยขุดไปเลยเดี๋ยวค่อยขึ้นมาแปลงกัน ถ้าเองยังขุดแล้วไม่เจอไอ้บล็อกนี้พี่จะลงไปขุดเองจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าพี่อยากเปลี่ยนราคาละ
บล็อกไหนพี่ลองมาเรียกดิ
ไอ้บล็อกที่พี่ให้เองไปขุดอะ
เฮ้ยพี่เจอทอง
เจอเลยนะ
เจอทอง
เอ้ยสุดยอดเลยน้องโอ้ยกระตกกระตกอ้า เอาอย่างนี้ดีกว่านะทุกคนนะผมว่า แป๊บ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  แป๊บแป๊บแป๊บ อย่างนี้ดีกว่า เสียดายที่ mobile ไอ PE มันไม่สามารถปรับกล้องแบบไวๆได้เพราะฉะนั้นต้องมาปรับเองไงนะ เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ลาก่อนนะ see you นะบ๊ายบายระวังโดนเกย์นะครับ